เดียวกัน ค่ะ เดี๋ยว กำลังกดเข้าไปอพอกดแล้วทีนี้มันหายหาไม่เจอ <laughs> จะกดเข้าไปหาคุณลำไยเมื่อเช้าได้เห็นอยู่ เช้าเช้าเช้านี่โอ้อากาศดีมาก ท้องตลาดมันไม่เข้ารูปของเรา ถ้าถ้าเราตัดใส่อะ หยุดงานสวนแต่ก็ยังมีงานผ้าที่บ้าน ใจก็ไม่อยากจะจะรับหรอก แหละอยู่ตกอยู่ที่อื่น เดี๋ยวก็รอต่อไป อ่าอากาศช่วงบ่ายๆเนาะแดดแรงๆหน่อย ลมพัดมานี่จะร้อนนะที่ที่ ก็มีไม่ใช่เหรอเห็นเห็นอ่า เห็นในโพสต์ของคุณลำไยอ่ะเห็นมีภูเขาอยู่นะ ไลฟ์สดของ stream นี้แต่มันต้องไอ้นี่แล้วเนาะต้องละเอียด ละเอียดอ่อน เราต้องทำเท่านี้หกหมื่นนาที ก็ยังนึกอยู่ว่าโอ้ จังหวัดเลยก็ ก็เหมือนเหมือนคำอ่า คำขวัญของจังหวัดที่ว่าเมืองเลยเมืองทะเล เมืองทะเลแห่งภู คุณอะไรเนาะที่กำลังรับชม อ่า เร่งรีบอะไร เหมือนเหมือนดังคำที่ว่าเหนื่อยก็พัก ทำ ก็มาเปิดก็มาทำเหมือนเขา แล้วก็เราไม่ไม่รู้ไม่ทราบว่ารายละเอียดเขาเป็น แต่ถ้าถ้าถ้าอยู่ที่จังหวัดเลยเนี่ยก็ มองไปมันก็เหมือนเหมือนไม่แล้ง เพราะว่ามัน นานี่แหละ ถ้าจำไม่ผิด จะ ได้หรือเปล่า ทำถึงหรือเปล่า ก็มัน สมบูรณ์ บางบาง การเชื่อมต่อช้า สงสัย สู้ๆต่อไปจ้าเป็นกำลังใจให้ค่ะ สนับสนุนคนอะไรเนาะเพราะว่าอ่านไม่ออกค่ะ คนไทยก็ต้องใช้ภาษาไทยนะ เร่งมือ สร้างรายได้ค่ะ สำหรับท่านที่ยังไม่ผ่านก็ ขอเป็น เต็มที่ หลังจากที่เราเหนื่อย เหนื่อยมานานเนาะเหนื่อย ยอมรับว่าเหนื่อย แดด แดดอย่างนี้ เยอะอยู่นะโบนัสอ่ะ ก็เท่าเท่าที่ มันมันเย็นมัน มันเย็นกว่า อ่าทางทางอื่น ก็ได้ อ่าเร่งรีบอะไร เหมือนเหมือนดังคำที่ว่าเหนื่อยก็พัก ขอโทษด้วยนะคะ จนจนกว่านั่นแหละเดี๋ยว เข้าสวนเปิดยาง เราทำตรงนี้เราก็มีเพื่อนเพื่อนอยู่ทุกที่ เพื่อนก็จะเป็นเพื่อนรุ่นรุ่น ที่ที่ยังไม่รู้ ถ้ามีเวลาก็เข้าไปอ่านเข้าไปศึกษาได้ค่ะ เพราะว่ามันจะมี เหมือนทุกๆวัน พระอาทิตย์ขึ้นแต่เช้าทุกวัน ไม่ได้ ยังยังไม่ถึงยอดขั้นต่ำของอ่า ไล่กัน แต่ ถึงขณะนี้ก็ยังไม่ผ่านก็ยัง นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ Messenger คุยกันสักที ด้วย ก็เลยเอ่อเห็นเปิดแต่เช้ากันเลย ก็ดีค่ะ แดด แดดอย่างนี้ เออ ใช่ ใช่ค่ะ ตอนเช้านี้ก็ไลฟ์อยู่ค่ะ นั่นแหละ เห็น เห็นในสตอรี่ เดี๋ยวอีกหน่อยนี้หลังช่วง น่าจะเป็นช่วงมิถุนา ก็จะเป็นงาน อ่า คุณยาย ยายวันพาม่วนไป แต่ แต่บางคนนะผ่าน ผ่านหมด ทั้งริว ทั้ง เอ่อ สตรีม ทั้ง จังหวัดเลยก็ ก็เหมือน เหมือนคำ อ่า คำขวัญของจังหวัดที่ว่าเมืองเลย เมืองทะเล เมืองทะเลแห่งภู ก็คลิปก็ไม่ ไม่ได้แตกล้านนะ ที่เขาได้นะ แค่หลัก แต่เราก็ต้องลงคลิปอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่า ตั้งค่าเรียวเนี่ยยายวัน แล้วทีนี้ หนูก็เข้าไปดูนะ ดูอ่าใน ก็เปิดโหมดมืออาชีพมานี่ก็ ยิบ ไม่ ถ้า ถ้ายายวันว่างก็เข้า เข้าไปในไลฟ์น้องหมู อาชีพของเรา ถ้าเราไม่ทำ เราก็ไม่มีกินนะ เราก็ต้องทำ อันนี้เงินทุกบาททุกสตางค์ต้องหาด้วยลำแข้งของตัวเอง แต่ก็ภูมิใจนะคะ ก็ ก็พอจะรู้อยู่บ้าง เพราะว่าก็อาทิตย์หน้านี้ว่าจะมีฝนอีก ก็ขอให้เขามาถึงที่ ที่นี่นะคะ ฝน น้องฝน เขาก็คงจะแบบว่า เขาดังแล้วนะ <laughs> ได้แล้วค่ะ เหลือ ถ้า อ่า ที่ ที่ยังไม่รู้ ถ้ามีเวลาก็เข้าไปอ่าน เข้าไปศึกษาได้ค่ะ เพราะว่ามันจะมีต้นไม้กำลังต้องการน้ำ ต้นไม้ทุกอย่าง โปรไฟล์มันเส้นสีฟ้านะ มัน มันอ่อนเป็นสีเทา ถ้าเป็นอย่างนั้นคือว่าเรา เราต้อง หน้าร้อนไม่ไหว นอนก็ยาก อากาศร้อนมัน น้องเขาก็แนะนำอะไรหลาย ๆ อย่าง สำหรับครีเอเตอร์ที่ผ่านแล้วที่ผ่านการสร้างรายได้แล้วเนาะ มันร้อน ขนาดว่าเราเราไม่ได้เล่น เราไม่ได้เล่นเนี่ย ยังยังร้อนเลยโทรศัพท์ แต่ก่อนนะคะ เสร็จจากงานสวน งานสวนมามางานเย็บผ้าต่อได้สบาย